พวงครามที่ปลูกลงดินแล้วนะคะ ค่ะ ออกดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะ อันนี้นะ ดอกรุ่นก่อนนะของเขา มันร่วงหมดแล้วก็รุ่นใหม่ก็ออกมาต่อ ตัวนี้ก็คือกำลังร่วงนะคะนะ เห็นไหม พอจากเปลี่ยนเป็นสีม่วงก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ แล้วจะจากสีเขียวก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล จากนั้นเขาก็จะร่วงร่วงออกหมด แล้วก็รุ่นใหม่ก็จะแทงเยื่อดอกออกมานะคะนี่ พวงคราม ปลูกลงดินนะคะนี่ปลูกลงดิน คือเราอยากให้เขาสูงแค่ไหนเราก็ ถ้าความสูงเราพอเราก็เด็ดยอดออกนะคะเขาก็จะแตกทรงพุ่มออก แล้วก็เขาก็จะขยายลำต้นของเขานะคะ นี่ค่ะ พวงคราม พวงครามออสเตรเลียค่ะ อีกหน่อยก็จะดอกสีม่วงเต็มเลย นี่ค่ะ ใครอยากหาซื้อมาปลูกก็ซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้นะคะ